โอ้ยับ ไม่เคยเล่นเลย
มาร์คเดี๋ยวเจอเคลียร์หลังไมค์
เลย
แม็กมัดไม่มีไม่ได้ซื้อไว้ มาร์ครู้เลยหลังไมค์เนี่ย แบนแข้งเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้เล่นเฟดโชว์ดิ
เดี๋ยวได้ได้ได้
เออ แต่ว่าต้าโชย
เฮ้ยเล่นเพร์ลดีกว่า
เอาตั้นอย่างพี่แม็กเนี่ย
รู้สึกว่าเพร์ลจะเทพซ่าพอสมควร
เนี่ยโชว์โชว์วาต้าเฟดดิ
ไม่ ไม่ จะเล่นเพร์ล
มันตัวตีไกลหมดเลยนะ มันตัวตีไกลหมดเลยอะ
เฮดลอรี่มังกี้คิงแล้วก็
เฮ้ยกูพอ
ทันเดอร์บิงเกอร์
หมวยยกเว้นเมื่อกี้กับเราดิ
แล้วก็อะไรวะเนี่ย ซิล อะไรแม่งวะเนี่ย นินจามันอ่านชื่อว่าอะไรอะ
จูเลียต
โซลีแอด แล้วก็ฟินเบสรูด ฝั่งเฮลบอลมีโนแมดวิสเลเยอร์เฟด โพแล้วก็ คอลอปเต็ดดิสกิเปิล ทำไมเฟดโหลดช้า
โหลด
อย่าหลุดนะครับ
เอ๊ะโอเอ
เอ๊ะมาหนึ่งอัพสกิลหนึ่งก่อนแล้วก็
โอ้ยเก็บตังค์นานบ้าซื้อร่างนั้นเนี่ย
โอเค เอ้ยได้ตั้งนานแล้วนะ ได้นานมากแล้วด้วย
นี่ดูโพล่างไอ้แม็กเลย
มันรู้ต้องมาเราเพิ่งรู้ตอนเรียนเส้น
ฮะ เออ กูเปิดรอเลย
หวานไหมอันนึงหวานให้เขาหน่อยสายฟ้าเลย
เออทำตัวเป็นประโยชน์หน่อยซื้อวาด
ผมหวานให้
วิสเลเยอร์ทำเป็นตัว
ดูร่างน้องแล้ว ของไอ้แม็กนี้
ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยนะครับ ระหว่างรอก็
โอเอตานี้เอาให้เกิดนะ
ดูตัว
ไม่รู้อะ
<coughs> ไม่รู้มันแล้วแต่ ว่าใครจะเกิดไม่เกิด
ใช่ตัง
เกิดไม่เกิด รู้สึกว่า อืมอีกฝ่ายนี่แบบมีคนหลุด กดเริ่มเหอะมันยังกดไม่ได้เว้ย มันยังกดไม่ได้มาร์คมันยังไม่ถึงเวลา
รู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้ว
มาร์คอะไรเนี่ย
แค่บอกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เจอหลังไมค์ตั้งแต่แข็งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวรู้
ผมไม่ได้แบนแข็งจริงๆพูดจริงไม่แบน
เดี๋ยวรู้ มาร์คตอแหลว่ะ โอ้ เฮ้ยกูกดกลับทำไมวะเนี่ย คือโนแมสทำเพื่อใคร
ถือหวานเนี่ยมาโหหวานให้เขาหน่อย
เออมันลืม
เออมึงว่าดีมาร์ค
หวาน หวานตรงไหน
นี่เหรอหวานให้มา
เฮ้ยผมเออผมให้ให้พี โอ เอ แล้วกันผมให้พี
เออให้ A ไปวาด
โอเอ
โอ เอ เนี่ยเขาจะเป็น ตัวเลทของเรา
ผมให้ยังไงวะ อันนี้ผมวาง
คลิกขวาที่ของแล้วก็คลิกซ้ายที่ โอ เอ เออ สุดยอด
โอเอไปหวานเลย
เอไปบายเออเอาเฟดหายชิบหายละ
เออ
ไม่อะเท่าเทียมกัน เออย่าซ่าดิเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยปาลอรี่แม่งจูฟินอู้เจ็บจุงเบย
โดนโดนโดน
อัพ skill สองว่ะ
เฮ้ยเราเล่นมัน
ใช่ใช่
พุ่งมาเพื่อใครวะ
ผมว่าเราเล่นไม่เป็นนะ
ในโอเวลา
มันอาจจะกดผิดก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ มาร์กนี่ก็นอ แม่งลาดคลิปไม่ได้สักตัว
ผมไม่ได้พูดนะ พี่ผมพูด
เอาไงวะ โอ้ลอรี่กูปาแม่ง
ไม่กด
ปาแม่ง
พี่กดป่ะผมไม่กด
ไม่กดดิผมยิง
อ้าวมากดสีเขียวไปแล้วอะ
ก็สีแดง
ผมยิงผมไม่ได้กด
หูหน้าเอาลอรี่อ่ะ
ปาลอรี่แม่งหนึ่งทีเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่สวยงามมาก
โอ้โดน
อ๋อปล่อยให้มันยิงฟรี
รอเวลสองก่อน
ตันเลย โอ้มา
เออเอยะเอออืมกูไม่ทัน
ถ้าเมื่อกี้มาตันก็ได้บัตรลาแล้วนะ
เออใช่มาร์คปัดรัดเลยนะเว้ย
เออไม่รู้เรื่องไง
เออมาร์คมันไม่รู้เรื่องไง
เอ้ยมันกี้มันกี้
อะไรอะไรเอ้าแม่ง
ที่ทำไร
ทำให้กูเปลืองมานาโดยใช้เหตุ มึงมึงมึงจะเอา
ตอนแรกผมกะจะเอาท่าสามวันแต่ผมเล่นลูกบอลผมก็เริ่มคิดว่าต้องเอาท่านี้ผมเลยเอา
นานเรียบร้อย
อะไรของมันวะ
นะครับแม่งเปิดอีกแล้วครับ
โอ้ยทำเนียนโอ้ยทำเนียน
ไปฟังเคฟ
นี่ถ่ายคลิปอยู่อะเนี่ยผมตรง
แต่ดูร่างจริงนี่ damage เท่าไหร่ตอนเล่นเรื่อง
เดี๋ยวมาตอนมันเลิกพอดแล้วกัน
ดูร่าง
อืม
นะครับโอเคครับมาแล้ว
แม้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ไงบอกไปแล้ว คือ เอ เป็นคนอย่างนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีเลยคะแนนคลิปยังค่าได้ศูนย์แน่ยังไงพูดอย่างนี้ยังไงยังไม่หยุด บอกว่าขอสักหน่อยแม่งโอ้โหแม่งช็อตใส่เอเต็มที่เลยเว้ย
กะไม่ให้โนแม็กเกิดเลย
เฮ้ย
ทำมาแล
เอ้
ว้
ยอุจูอู ช่วยเพื่อนสักนิดชีวิตแจ่มใส
สวยอ่ะเพื่อน มาร์คใส่ไก่ดิเออ
เออมาร์คแม่ง
เอางานงอกแล้วงานงอก
งานชิบหายแล้วมึงมาร์ค bye bye ครับ
ตัน ตันตัน
กูปาแม่ง
เอ้ยบังมันเลย
ปากูปา
What the fuck
กูปา กูปา
ตันดิครับตันดิครับ
นั่น skill หนึ่งใส่ ตูมระเบิดอืมคอรับเต็ดแม่งได้วะ
เออไม่ต้องกลับอะไรครับเป็นต้นไม้ด้วยก็ดีครับ
เฮ
โอ้ยจะห้ล่อแล้ว
ย ใจเย็นเอ เอมันเดินมาแมว เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฝั่งมันได้ตังค์เยอะกว่าด้วยนะ
เอแม่งเสียงโชค
แม้ใช้คิวสามฮิวให้ม้าเลย
โหแม่งแค่นั้นจะหิวให้ปัญญาอ่อนปะครับ
ประมาณนั้น
มึงเอาไงวะลอรี่
เอ้ยตันดิมาตันเลย
มึง อะไรของมึงไปไกลๆส้นตีนเลยไป
เย้ได้ รอรอรอ
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
ดูดูมานะเอา
Thunder Double Damage กูไม่กลัวหรอก เฮ้อ ไอ้แดกร็อก
ชีวิตเราก็มีแต่คำว่าดูมานะ
ยามานายามานะ
เฮ้อ อุโจ
นะ
ตีเท่าไหร่ตีแค่ร้อยกระจอกงอกง่อยมาก
ไม่มาส่งเลยแม้แต่ให้นกมาส่งเลย อย่าส่งตอนที่มันบวกกันแล้วกันนะ
วิ่งมาตันให้หน่อย
อะไรวะ นั่นน่ะมาร์ค โหมาร์คอะไรเนี่ย
เออได้ผมกำลังไปตันอะ
มาร์คนั่นน่ะตันไปข้างบน
ตันเลยตันเลย
อืมชิบหายแล้วกูปาข้างบนเนี่ยกูปาข้างบนเลย
นี่
กำ
เตะไก่เลยครับเตะไก่เลยครับอ้าว
คือมังกี้ คือมันอยากได้อยากโดนเว้ย
อ้าว เอา โอ้ย
นานเฟดได้ไปนะครับ จะวิ่งมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
เปิดตาย
วิ่งมาเสียเลือดเล่น
power supply ต้องเข้าใจ
ฮะ ออกมานาหน่อยครับ
ได้ผมจะดูมานะ <laughs> พี่ให้หมดเลย
ไม่แม่นไงยิงไม่พลาดเลย
เอขอเอขอเออ
ก
ขอกดขวดได้ปะ
เออมันมาแล้วมันมาแล้วตันดิ
อ๋อนะคะ
ขอมานา
โอ้โหไม่ตันอะมา
มาร์กแม่งตอแหลว่ะ
เออมาไม่เป็นไงไม่เป็นเลย
ขอขวดหน่อย ขอกดประมาณสองครั้งพอ
ำออก
อะไรอ่ะทำไรอ่ะ
เรารู้ว่ามาตามไม่โดนแต่เราก็
ทำอะไร
ขอบคุณครับเอ
เย้มันกี้
เฮ้ย
What the fuck
นี่
ไปไกลกันตีนโอ้ฮ่าฮ่า
เอาเลย เตะไก่เตะไก่
ฮ่าฮ่าอืมเรียบร้อย
โอ้
ฟันเออ
กูตบแม่งนานเล่น
ตันล่ะ
เล่น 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 เออโพได้ค่าหนึ่งเว้ย
นี่ last shot สุดท้ายอะ last shot สุดท้าย
ใช่ เขาเรียกว่า last shot แถวบ้านเรียก last shot เว้ย
โอ้โหเอเข้าบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยเอซ่าไปเปล่า บางครั้งมันก็ซ่าไป
มา
อุจู
ไม่หรอก
เตะไก่ครับเตะไก่ครับ
ไปเร็วหนี
เตะไก่ดิมะ
หนี เจ็ด
โอ้ยเราดิเราดิช่วย
ตันมาเลยโอ้โหเออยู่
รอดโว้ยฮ่าฮ่า
เอาเลย
ไม่เป็นไรครับ
มันจะง่ายสิ
เจอไก่แล้วอะตาเนี้ย
เทพซ่าไปในบ้าน
แล้วตอนนี้ออกอะไรวะ
โหดเกินเนี่ย
ไม่บู๊เลยอะเจอไก่แล้วอะ
ต้องเข้าใจโอ้ยเขาเก่ง เย่
เฮ้ยตายตายเนี่ยแม่งกูไปแจกทำไมวะ
ได้อันติแล้วได้อันติแล้ว ได้อันติแล้วเว้ย ได้อันติแล้วเว้ย
อ๋ออย่างนั้นก็ได้คีฟ
คือคะแนนโอ้โหคะแนนค่าคีปนี่ได้ได้หนึ่งครับ ทุกผู้ชมดูครับได้หนึ่ง
ไอ้มาร์คได้สองครับไอ้มาร์คได้สอง
โอ้เก่งเนาะโอ้ยได้เท่าไหร่
ได้แปด
ไปกี่คลิปได้เท่าไหร่บอกหน่อยบอกหน่อย
ได้แปด
ใครคิวได้เยอะสุดวะเนี่ย เยส ใครได้เฮดวะ
โหโนแมได้เฮที โหสุดยอดเลยอะ
ไอ้โพมันอืมต้องเอาอินเยอะ
ไอโอเฮซ่าไอ
เอ เอเอ
ไล่ถึงบ้านอะ
เอ อะไรวะไปไกลก็ส้นตีนไปอย่ามายุ่ง
ตันเร็วตัน
โอ
อู้ เอาไปชัวมาจะบอกตัวจ้า
เตะไก่เขาไม่เตะไก่
Ultimate Warrior
เออเอาเตะไก่
ปาไปแล้ว
ก็ได้
ระเบิด ตูมเออ
เตะไก่เลย
เอาไง ไกลๆ
เตะไก่นี่ไก่
ไปไกลๆไป
เฮ้ยอยู่ในฟองน้ำอยู่ในฟองน้ำ
ไปไกลๆ ไปไกลๆแม่งจะตายแล้ว
เข้าฟอง
เย็ดหมาโหดเว้ย
ใน
เออ
เอา
ฟองน้ำโหฟองน้ำใครวะ
เออแม่งว่าว
เดี๋ยวออกแล้วนะผมไม่ไหวแล้ว
เอ้ยออกเขาสะพานแย่
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เอามันจะเอาเราออกดาวฟ้าเลย
ไม่จะออกคาฟ้าเหรอ
ไม่รู้ตอนนั้นมาเล่นน้ำสุขครั้งมาออกอะไรอะ
ทาฟ้าเหรอ
ออกคาถาฟ้าไปดิมันจะได้อันติแรงๆมังกี้แม่งตอแหลว่ะ
อะไร ให้ตันไหม
น่ะเล่นเออดัน
เออ
โพ
<laughs>
โพหล่อโพหล่อโพหล่อ
รออะรออะ
โอ้ไม่รอเว้ย
อุ้ย
อุ้ยอันตีอะ
เออ
วัดเต้งสองเดือก
ได้
ไม่ได้สักตัว เอามาแบ่งมาดิ
คือ skill สองนี่ใช้ลัดได้อย่างเทพซ่า
โหสกอร์จะเยอะ รอแบบสุดๆเลยอะ
พี่เร็วมากไม่ให้ผมเลยสักตัว
คนแม่งเหวออะ
เฮ้ยเอ้ยจะก่อแล้ว
มาร์คแม่ง
ตรง
เฮ้ยเอเทพซ่าไประเบิด
อะไร
ถ้าเราเปลืองค่าใช้แล้วมันไม่มีเหตุผลแล้วก็
ตูม เอ้ย เอ้ย
เอ้
อู
ย
ไอ้เจ้าเจ้าไอ้เจ้า อูจูอยู่อูเจ้าอูเจ้าอูอูเจ้าอูอยู่อ๋อ
ตัวใจไกลมาลุย
อ๋อเกือบตายนะครับท่านผู้ชม
เขาเข้ามาตายทำไมหรอ เขาเข้ามาตายทำไมหรอ
ผมเกือบตายนะครับท่านผู้ชมจับจังหวะ ไว้ให้ดีๆเฮ้ยทำไมกูตายเอ้าเกือบตาย
อู้หูเจ็บ โอ้ยมันจี้มาก
กลัวไหมวะโอ้ยยังไม่กลัวเลยเนาะ
พอดีว่าเกือบตายเว้ย
ตามให้เขาสิ หมาจะรอ
เออมาร์คตามให้เขาหน่อยดิอย่ารอลาดิ
หมามันจะรอแท้คิวหนึ่งล้านไง
มาร์คแม่งอย่างครอบชอบล้านไงมาร์ค มาร์คเขาเรียกว่าแถวบ้านเรียกกากลาดด้วย
โอ้ยหล่อไอ้โอ้ยหล่ออ่ะ
จริงๆ
หานอน
แถวบ้านเรียกกากลาด โอเอไม่ให้ลาดเลยอะ
อิ่มนะ
อะไรวะ
อิ่มเอาให้อิ่ม
กูขึ้นเลยนะ อืมกูขึ้นเลยมึงอะไรลอรี่มึงอะไร อะไรของมึง มึงมาทำไม
ไม่อยากพิมพ์อ่ะ ลืมตาย
เออไปไกลๆส้นตีน
เอ้ามายืนซื้อของอยู่เขาบวก
แหล
เขารุนแรงเว้ย
กันนะนี่ยืน ซื้อของ
พอดีกูรุนแรง
อะไรอ่ะ
พอดีกู เออ
ตีแม่ง ตีแม่ง
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
โหม้าอะม้าไม่ยอมช่วยโอเออะโอเอเลยอดอิ่มเลยม้า
ตายเลี้ยว เออมาร์กอะไรวะ
ยืนซื้อของอยู่ได้โหเป็นยาอ่อน
เออ
ช้อปปิ้ง
ใช่
ไม่ไม่ไม่เก่งเหมือนพี่ตั้มแล้วอย่าทำนะ
เออใช่
กำลังช้อปปิ้งบิ๊กซีอยู่
เออ
ก็ผมกำลังช้อปปิ้งบิ๊กซี
สนับสนุนปาร์เกอร์อย่างเต็มที่ ออกอะไรต่อวะเนี่ยกูลืมแล้วนะ
คนเขากำลังช้อปปิ้งบิ๊กซีอย่างสนุกสนาน
อ๋อนี่ไง
ออกเป็น power supply เลยอันนี้จะได้จะได้
เท่าไหร่วะ
จะได้
หกร้อยไม่เป็นไร
ผมได้ power supply แล
ได้อยู่ได้อ้ยู่
ว
โอ้โห power supply
ดีใจเนาะได้โฮสพาย
ดู โอ้ยเอ้ยออกไปต่ออ่ะดูหน่อยเลย
เอ๊ะ
ครับ
เราไม่มีตังค์
ดู
เมียจะบอกขอขวด
ผมจะทำลายทิ้ง
อืมกูได้เว้ย
โอเอเจ๊โหไม่เคย
เอมานี่เอาขวดไป
เฮ้ยมังกี้ชี
นี่ไงเห็นไหมดูตามอ้าวตามตัวเลย
อ่าฮ่า
อ้าวลาดอ่ะ
เออหลานวะ
<laughs> แม่งได้ห้าตัวแล้วนะเนี่ยจริง
เอาเดี๋ยวได้ปะ
คิว อ้อ มันมาทำไมวะใครมันเอามานี่วะเนี่ย
เขาจะฟา
ไม่เว้ยประเด็นคืออีกฝ่ายแม่งไปสามแล้ว
ประเด็นคือพี่พี่แม่ขอร้านผมเยอะมาก
ตีตีโอ้โหไม่หล่อหล่อไหม
อีกฝ่ายเขาไปสามแล้ว น่านได้ลาดอีกแล้วครับ
อืมไม่ถือว่าได้ล้านนะ
เอ๊ะกอาจจะใช้อันติโอ้โหพี่แม็กดีร้านเราไปเยอะ
อืม ตี
ฝั่งนั้นมันออกไปเยอะนะ
อืม
โอ้มา
โอ้โหตามทัน
มาตายเลย
อันตีเลยอันตียัดเลย
โอ้
ไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากลาด
เจาะหน้าอันติเข้าหน้า ตาย ฆาตกรต่อเนื่อง
โอ้โหดีนะที่ใช้กิวตามไม่ทันแม่ตายแล้ว
โอ้ยอีกฝ่ายไปสี่แล้วอะเหลือคนเดียวแล้วเหลือทันเดอร์ยังใจสู้อยู่
เหลืออะไร ได้มาส่งเลย ไม่เป็นไรหรอก
ทันเดอร์ใจสู้ทันเดอร์ใจสู้ขอขอลบเลยอะ
สิบห้าทีคอนเลยฮะ
มี regeneration ครับไม่เคยกลัว สิบห้าทีถ้าไม่คอนไม่ก็ไม่อยู่ไม่ได้ละ
เราจะรีบจบเร็วให้ จบเกมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
เฮ้ยเพิ่งผ่านไปสิบเอ็ดนาทีเองนะเราจะชนะแล้วเหรอ เร็วไปเปล่า
ฮะ
เริ่มแล้วเอาดิ
เริ่มมาแล้ว
บวกป้อมบวกป้อมบวกป้อม เดี๋ยวข้าบวกป้อมให้ นั่นปักหวาดปั๊บมีคนเลย
หาตังค์ฟรีก่อน
มันไม่ใช่มาส่ง
เราบวกป้อมเราบวกป้อม อืมได้คิว
โอ้ยแย่งว่ะ ขี้งกจังเลย
ใครแย่ง
เอานะ
เดี๋ยวมาแป๊บ
แล้วก็ต้องวนไปเลขเก้าอีกทีนึงนะ
ดูแล้ว
นี่พวกคุณไปดูคลิปได้ที่นะ
เอาเนี่ย
โอ้
เออมาแล้ว
เพื่อผมสามารถ
โอ้ยเล่นโนแมให้ดูอีกสักตายปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันแบบไม่สุดเลยอะ
ฮูจู
เมื่อกี้ใช้ท่าตัวเล็กใส่คีฟ
วิกตอรี่
ดูคลิปได้ที่ นี่นะครับ
Hellborn Win Max Slider ที วี นะครับ
คลิปที่อัดที่อัดนะครับ
อะไรเอ พิมพ์อะไร Max Slider ที วี
โอ้
Max <laughs> Slider ที วี ด้วย
เก็บตังค์
ไหนดูฉายาผมหน่อยนี
เขาออกไปหมดแล้วไม่มีใครรู้หรอกจริง
่ การช่วยเหลือสูงสุด
โพ
ดูดีที่สุดดูดีที่สุด
แน่เป็นเจ้าชีวิต
ใครฆ่าเยอะสุดวะ
เล่นตัวอะไรนะบักเกอร์
ผมเป็นเจ้าชีวิตด้วย ไงอ่ะ ผมเป็นเจ้าชีวิต
เล่นโนแมสอีกสักตาเดี๋ยวเองเมื่อกี้มันไม่สุดอะ
อ่า โห โนแมสขุดทอง
สุด ไม่สุดเหรอ
เอาสามทางนะสามทางนะ
เป็นวัวนี่แหละ
โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ
อาสาม
บ๊ายบายครับ เอครับ บ๊ายบายด้วย
ไม่บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>